วันนี้ก็มาฉันข้าวที่ร้านคุณชาย เจี๊ยบนะแม่ดาว ก็ดูแลอบอุ่น บรรยากาศ อยากให้พวกเรา ในช่วงที่เป็นเพื่อนร่วมทุกข์กันนะ ให้กำลังใจว่าทุกคนก็ต้องเจอความเปลี่ยนแปลง ที่เจออยู่เนี่ยนะไม่ว่าจะอะไร ทุกยุคทุกสมัยก็ต้องเจอความเปลี่ยนแปลง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพวกเรา ปฏิบัติธรรมเป็นแล้วเนี่ยต้องรักษาใจให้มั่นคงนะ ในท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าอะไรมันเกิดขึ้น ถึงจะมีเศรษฐกิจไม่ดีมันก็ต้องผ่านไปเหมือนกันนะ ทุกเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเดี๋ยวมันก็ต้องผ่านไปอารมณ์ เศร้าบ้าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปต้องทำในใจว่ามันไม่คงที่หรอก ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์อะไรที่เข้ามานะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อย่าไป ปรุงแต่งไม่ชอบมันก็ต้องเป็นมิตรกับไตรลักษณ์แล้วกันนะคือยอมรับ คือสัมมาทิฏฐิก็คือเห็นตามความเป็นจริงว่าสังขารเรื่องปรุงแต่งทั้งหมดมันไม่เที่ยง เรื่องปรุงแต่งทั้งหมดเนี่ยมันเป็นทุกข์แล้วก็ธรรมทั้งหลายก็ไม่ใช่ตัวตน ก็เห็นอย่างที่สัมมาทิฏฐิก็คือเห็นตามที่มันเป็นจริง ไม่ได้เห็นอย่างที่อยากให้เป็นนะแต่ที่อยากให้เป็นมันจะเป็นทุกข์นะที่ใครป่วย และอยากหายป่วยนะมันก็จะเป็นทุกข์นี่หลวงพ่อมานี่ก็เจ็ตแลกกันเนี่ย2 วันเนี่ยเจ็ตแลกก็ต้องดูใจว่าไม่ต้องไปอยากให้มันหาย ก็ดูแล ทุกอย่างพวกเราทุกคนก็เจอเหมือนกันหมด เรื่องไตรลักษณ์นะเรื่องความไม่แน่นอน ทุกขลักษณะแล้วก็ สิ่งนี้ก็ไม่ใช่ตัวตนอะไร สิ่งสำคัญที่สุดรักษาใจให้มั่นคง ใครดูลมหายใจเป็นหายใจเข้าพุทออกโธสัก5 ครั้ง ออกซิเจนมันจะไปเลี้ยงสมองนะทำให้สมองมันสดชื่นสมองส่วนหน้าเนี่ยส่วนปัญญามันจะช่วยแก้ปัญหาได้ เพราะถ้าสมองส่วนล่างเนี่ยมันจะแก้ปัญหาแบบความเห็นแก่ตัวความกลัว มันจะเพิ่มทุกข์เพิ่มขึ้น ก็อย่าไปกลัวมันปัญหาก็มีทุกคนแต่เราให้อาหารสมองส่วนหน้าหายใจ เข้าออกพุทโธ1พุทโธ2นะ ทีละ5ลมหายใจถ้าทำได้สัก 10-20 นาทีนี่มันก็จะสดชื่นขึ้นทันทีเลยสมองส่วนหน้ามันได้ออกซิเจนไปเลี้ยง แล้วพอใจมันสงบมั่นคงมันก็จะเห็นทาง แก้ปัญหาอย่างสวยงามแล้วก็ที่หลวงพ่อนั่งอยู่เนี่ยเรื่องต้อง เหมือนเราเป็นเด็กๆแล้วกันนะเราก็ต้องบอกถ้าเราอยากจะบอกเด็กๆคนไหนว่าอะไรเราก็บอกกับเด็กๆในตัวเราเช่นว่า โลกนี้ยังมีความหวังที่สวยงามนะยังมีสิ่งดีงามอยู่เยอะแล้วเราก็ต้องเป็น กำลังใจให้กับคนอื่น นั้นหลวงพ่อก็เดี๋ยวจะส่งคลิปไปทุกๆวันนะ ช่วงนี้ก็ ให้กำลังใจทุกๆคนและทุกคนก็ต้องให้กำลังใจกันชื่นชมกันเพราะทุกคนต้องการความภาคภูมิใจ ต้องการกำลังใจนะในช่วงนี้นะพวกเรา เป็นนักปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ต้องยืนหยัดว่าเราต้องให้กำลังใจคนอื่นเราต้องเข้มแข็งเราต้องมีความสุขเราต้องรักษาใจให้มั่นคงนะเพื่อเป็นตัวอย่าง
Gute Spiele abliefern, immer schöne volle Hütte.
ขออนุโมทนากับ ทุกท่านนะ เดี๋ยวจะส่งไปทุกๆ
Sind alle
วันเลยนะ
Spaß und dann gehst du auch gerne hin. Also wenn du immer nur ja, ins Stadion gehst und kriegst du auf den Sack oder verlierst du unglücklich. Das konnten wir.